ทำไมให้มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอพ่อกับแม่ นี่ครับเป็นๆเลยดู โอ้หน้าตาพี่น้องน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวย่างมาตำน้ำพริกจิกุงครับ นี่ข้าวเหนียวอุ่นๆฮ้อนๆนะพี่น้องแล้วก็มี ไม่เอาปลาเหรอ
เจ้า
อุ้ย
อ๋อ
ตกใจ ปลาโถเมนูเราวันนี้ครับสุดยอดมากเลย นะ สวัสดีนะครับครัวลุงเด่น Family มาแล้วครับ EP นี้ที่เพื่อนๆดูของฝากจากดอยเทอดไทยนี่
โอ้โห
โอ้ทำไมให้มาเยอะขนาดนี้เลยเหรอพ่อกับแม่
ดู ให้เยอะ
นี่ครับเป็นๆเลยดูกรุกเล็กกเล็กเลย
แม่บอกว่ากว่าจะได้นะเนี่ย
เป็นเมนูตามฤดูกาลนะครับ
<laughs> ค่ะ
บางคนก็ไม่กินบางคนก็แล้วแต่นะแต่นี่คือมันเยอะมากที่มาจากดอยเทอดไทยเนี่ยแม่กับพ่อน้องพอลลี่เอามาฝากลุงเด่นนะครับบอกว่าเห็นลุงเด่นไปซื้อมาตัวละ4 บาทวันนี้ก็เลยเอามาฝากให้นะครับขุดมาฝากจากบนดอยเลย เป็นๆเลยสดๆเลย เราจะรังสรรค์เมนูจากจิกุกี่ตัวเนี่ย
เยอะค่ะ
โอ้ จิโปมจิโปมพี่น้องเอ้ยโอ้ยายแม่พอดีเลย
ยายมาล้างจิ๊บโป๊มให้เบิ่งแน่
ใจเขาล้างยังไงจิโปมเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตอนเย็นนะครับ
ยายก็คือสภาพนี่ก็เสียยายออกกล่องนี่
กินข้าวกับแมลง ฮะ
สภาพนี่ละ
โอ้นี่แหละเนาะ
นางเอกบ้านทุ่ง
มา
นางเอกบ้านทุ่งอีหลีติ
นั่งอีก เราจะไม่ดู
เดี๋ยวสิหาอันนั่นให้เพิ่นนี่
เขา
เอายัง
เวลาเอาอันนี้ออกก็เอาจังซี่ล่ะ
เอาหัวติ
เอาหัวออกเลยเหรอ
เออจังซี่บ่นี่
วันนั้นไปซื้อวันนั้นเขาไม่เอาหัวออกนะ
เขาตูด
ว่าเอาออกนี่เห็นบ่
อ๋อหัวอยู่เหมือนเดิมโอ้
หัวอยู่เหมือนเดิม
จะคันเอาตูดเอาแบบตูดออกให้ไหน
นี่ล่ะ
มันเวลามันกินใบมงใบไม้เข้าไปเนี่ยเราจะเอาแบบไส้มันออกหน่อย โอ้ทีนี้ก็โล่งเลยไม่เหลืออะไรเลยเนาะ ให้ดูแบบไกลๆครับไม่อยากให้ดูใกล้นะ
เขาจะว่าทารุณกรรมสัตว์
นี่แหละครับเป็นเมนูเด็ดของเราวันนี้นะครับก็เดี๋ยวช่วยกันลุงเด่นจะเดี๋ยวน้องฟ้าจะช่วยกันแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้กินกันแน่นอนพี่น้อง
ค่ะ
น้ำพริก
อุ้ยตัวนี้แม่มาไข่อุ้งตุ้งแท้
ใช่เหรอ
แน่นอนแน่นอนไข่แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวเราดูนะครับพี่น้อง
แม่ที่เขาตูดเอาให้ที่ไหน
นี่ล่ะยิกมันตัว
เอาตูดเอานี่
โอ้ยเขาสิว่านั่นอีกแล้ว
มันตายแล้วตัวนั้นนะ
มันตายแล้วไข่เห็นไหมเนี่ยไข่
ไข่เหรอโอ้ ตัวนี้ หลังจากไข่เต็มร้อยนะเอา
อืม
ไส้มันออกหมดแล้วก็มีพริกชี้ฟ้าครับกระเทียมสองอันเลย แล้วก็มีหอมแดงครับแล้วก็มีพริกหนุ่มจะได้ไม่เผ็ดแล้วก็เพิ่มปริมาณ ก็จุดเตาถ่านเรียบร้อยแล้วต้องเดี๋ยวจุดเดี๋ยวก็ไปย่างเลยเนาะ
จ้ะไปย่างให้มันหอม
ถ้ามันเหลือที่เราทอดกรอบๆโรยกับกินกับน้ำพริกอีกทีหนึ่งโอ้สุดยอดแน่นอนครับวันนี้
แม่ นี่จริงกินกับ
เธออย่าไปเอาแน่นเกินเดี๋ยวถ้าเธอเอาแน่นเกินมันจะไม่สุก กี่เสียบเนี่ย
ห้าหกเสียบ
ใส่แบบนักๆเน้นแบบน้ำพริกจิกกุ่งของแท้เลยนะ
ค่ะ
ไปเราไปปิ้งกันเลยดีกว่า
อันนี้ใส่พริกหยวกน้ำ
จ้าที่เหลือไปทอดครับเดี๋ยวนี้เอาไปทอดแล้วก็มีปลาย่างกินกับข้าวเหนียวนะวันนี้นะครับนี่มีนอโอด้วยไปน้องเนอะรอกินพร้อมกันครับนอโอด้วย
เดี๋ยวไฟมันแรงเกิน
นี่แหละต้องไฟอ่อนๆหน่อยมันจะได้อร่อย
ไม่ใช่จิกกุ้งหรือว่าผักก่อน
ไหนก็ได้ย่างไปเลย ใส่สมุนไพรไทยนะครับพริกหนุ่มนี่ก็เพิ่มปริมาณไม่เผ็ดมากแล้วก็เพิ่มปริมาณให้น้ำพริกเรานี่ไม่เผ็ดเกิน
<coughs> เยอะๆเนาะเยอะๆแล้วก็หอม
หอมนี่หอมแดงใส่เยอะๆครับ
แล้วก็พริก
พริกอันนี้เพิ่มสีสันแล้วเพิ่มความเผ็ด เมื่อกี้นี่รสเผ็ดตอนนี้เพิ่มเผ็ดสีแดงครับแล้วก็มีกระเทียมสัก2ไม้ น้ำพริกปลาทงปลาทูก็ได้นะครับสูตรนี้นะ
ก็จิกกุ้งระวังเหยียบนะ
ครับ ใส่ ทำเป็นน้ำพริกปลาทูปลาเธอนี่เอามาปิ้งได้นี่จิกกุ่งครับพี่น้องโอ้
อืม
สดสดเน้นความสดครับวันนี้
อืม
โอ้หน้าตาพี่น้องน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวย่างมาตำน้ำพริกหอมๆกินกับผักปิ้งผักลวกครับผักต้มผักลวกนี่อร่อยแน่นอนครับนี่ โอ้เดี๋ยวรอมาสุกแป๊บนึงนะครับ
น้ำพริกไอ้นะจีพริก
เราก็จะเอาผักมานึ่งรอเลยเนาะนี่ครับฟักทองมาเก็บมาจากสวนนะครับ
ค่ะ
โอ้มีมันน้อยมีฟัก มีเห็ดครับมีชะอม มีอะไรไม่รู้ผักอะไรก็เอามานึ่งกินรวมกันหมดเลยครับวันนี้ตามฤดูกาลนะครับพี่น้องนี่ย่างเหลืองๆนะครับโอ้ไข่ด้วยนะบางตัวก็ไข่ครับนี่ ครับ ปิ้งกินกับข้าวเหนียวครับ นักร้องใต้ดิน <laughs> อยู่บ้านนอกเราก็หากินแบบนี้นะครับเมนูถือว่าเป็นเมนูสุดยอดนะครับไม่ได้ขายถูกเลยนะเขาขายกันแพงนะครับเนี่ยตัว2 3 4 บาทเมื่อก่อนผมซื้อตัว4 บาทนะครับนี่วันนี้จะตำน้ำพริกให้สาสมใจเลยครับพี่น้องดู โอ้โหเมนูเราวันนี้น่ากินมากเลยครับนี่พี่น้องน้ำพริกจิกุงแล้วก็มี นี่ ดูผักลวกครับปลาโท อ่ะจัดการเลย ตำน้ำพริก
ให้ลุงเด่นโชว์ดีกว่าน้ำพริกลุงเด่น
ฮะ
จะโอเคกว่านะ
เดี๋ยวแต่ให้พี่ทำก็ได้ใส่เกลือกับผงนัวแค่นั้นแหละที่เดียวมันก็ได้ความสดจาก
ค่ะ
จิกุงนะ จัดให้เลย มาพี่น้องถึงเวลาแล้วครับจะได้กินข้าวกัน อร่อยอร่อยนี่พริกหอมแดง ใส่ไปเยอะๆเลยนะครับจะได้อร่อยพริกใหญ่พริกหนุ่มเกลือแกง ง่ายๆเกลือเป็นหลักครับ เกลือไม่เค็ม
แค่สีพริกไก่นี่ก็น่าทานแล้วเนาะลุงเด่นเนาะ
ใช่ เราเอาสีแดงของพริกชี้ฟ้าเลยมาตัดกับสีเขียวของพริกหนุ่ม
แล้วมันหอมเนาะเวลาไปไอเนี่ยเนาะ
ย่างเตาถ่านเนาะ ทำให้ได้ที่แล้วก็เดี๋ยวเอาจิกุ่งลงไปโขลกก็ ปรุงรสอีกนิดหน่อยใส่ผงนัวเข้าไปก็โอเคนะครับ
แล้วเราก็ใส่ไอ้ ตัวนั้นเลยไหม
นี่ขั้นตอนสำคัญครับมาดูใกล้ๆนิดนึง
จ้ะ ปึ๊บโอ
ผมไม่ได้เอาจนละเอียดยิบขนาดนั้นนะ
้ ค่ะ
เอาแบบพอดีพอดีแล้วก็
แต่เขาไม่ได้ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะใส่นะ
อืม
แล้วก็เอาที่กุ่งใส่ไปเลย เด็ดปีกออกนะครับเมื่อกี้จะทันมาช่วยแต่ลืมบอกว่าจะทันเด็ดปีก
<laughs>
เด็ดปีกออกหน่อยจะได้ทานง่าย
โอ้จิกกุ่งเน้นๆคนไทยเขาเรียกว่าอย่างวันนี้
เน้นๆจิ้งหรีดยักษ์มั้ง
แม่งอย่างนี้ ปิ้งปิอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
จิ้งหรีดยักษ์ มันเป็นตระกูลเดียวกับจิ้งหรีดนะครับแต่ว่ามันใหญ่กว่าจิ้งหรีด มันเป็นจิ้งหรีดบ้านอ่ะ
อืม จริงเขามีชื่อเรียกภาษาไทยเด้ คนอี
ที่โกงมั้ง
คนอีสานเอิ่นกิ๊บโปม
ปาดมันดูดิโคกปาดโถ
คนเหนือ
นี่ ความอร่อยตรงนี้นะครับเนี่ยตำไปใส่ด้วยกันเลย
คุยคำใหญ่ๆเลยเนาะกินกับผักเนาะเออ
กลิ่นจิกุงย่างหอม
<laughs> ปีหนึ่งจะได้กินแค่ครั้งเดียวได้เนี่ย
ครับ
ฤดูเดียว ค่ะแสบๆเลยนะลุงเดนเดอร์
สุดยอด
โอ้ยหน้าตาน่าทาน
ได้นะครับ นี่ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับพี่น้องน้ำพริกจิกุงกินกับผักลวกครับไปตักเลยครับ
อืม
ปลาทู มูลค่าหลายร้อยบาทนะครับจิกุงตัวละ4 บาทนะ นี่มูลค่า หลายร้อยเลยนี่ครับเวลาทานก็ เพื่อนๆก็มากินกับนี่เลยเห็นไหม น้ำพริกจิกุงผักลวกครับมาทอดกรอบนะครับเดี๋ยวเอาผงนัวไม่ใช่ผงนัวผงปรุงรสนั่นแหละโรย กรอบกินกับข้าวนี่คำละตัวคำละนี่เลย
ทำละตัวแซ่บนะ
อร่อยเลยแหละ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวพร้อมกันนะครับพี่น้องเดี๋ยวให้น้องฝ้ายทอด
<laughs> จ้ามากินเด้อค่ะ
จิ้งหรีดแป๊บนึงครับตัวใหญ่ๆครับ
นักร้องใต้ดิน
โอ้ สุดยอด
<laughs> ห้องจนหูใหม่
โถเป็นยังไงอลังการงานสร้างไหมครับวันนี้น้ำพริกจิกุงเดี๋ยวให้ดู
แซ่บปะย่าย
น้ำพริกจิโปม
ใกล้ๆหน่อย นี่น้ำพริกจิโปมครับ
สุดยอดเลยอาหาร
อันนี้คือทอดจนกรอบ
อันนี้ปลาแดดเดียว
อันนี้ ปลาแดดเดียว นี่สีสันของน้ำพริกจิกุงครับ นี่ข้าวเหนียวอุ่นๆร้อนๆนะพี่น้องแล้วก็มีหน่อต้ม มีผักเก็บจากสวนเราเอง
อันนี้เขาเก็บมาเอง
โถ
อันนี้ใบกระจองป่ะอย่างนี้
ผัก
นี่ผักพาย
ผักพาย
พายเรือ
ผักพาย
บอกถูก
อ่ะพูดแล้วตั้งกล้องกินข้าวเย็นมาเนอะพี่น้องเนอะมากินข้าวเย็นด้วยกัน
จ้ามากินข้าวน้ำกันนะจ้าวันนี้ตั้งโต๊ะอีกเลย
จ้าจ้าจ้าโอ้ยไฟก็สว่างดีเนาะ
ค่ะแสงสวยเลยมันบ่
แสงสวยเลย
นี่สลองไฟใหม่
สลองไฟใหม่สวยเลย
ด้วยจิโปมแก้วจิโปม
ค่ะ
ครับครับ
ดีมันสดมันเป็นตะมัน
ไอ้ฟักทองเด็ดใหม่ๆเลยเนาะ
ฟักบอก
บวบก็มีด้วยนี่บวบ น้องไฟปอกเปลือกเรียบร้อย
อีมันดีดี
มันแบบ
ชิมไปก่อน จิ้งหรีดทอดโรยด้วยผงปรุงรสหน่อย เดี๋ยวขอข้าวเหนียวดีกว่า
ฟักทองอร่อยมาก อือหือยกไปแล้ว
งั้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่ป้าน้าอามากินข้าวด้วยกันครับ
อืมหอมหอม
คุยแก้วคำใหญ่ๆ
มาครับพักหลาย
ได้มัน ตำตรงเครื่องโคกของน้าลุงเด่นเนาะ
ๆครับ
ลายแท้มันนี่จุใจเลย
อันนี้บอกตรงนะมูลค่าหลักร้อยบาทนะครับ แต่เป็นของฝากนะขอบคุณพ่อกับแม่ น้องพอลลี่นะครับ
พอดี
นี่องค์ขอลงเลยครับพี่น้องดู มันหอมเนาะ
อ่าหอม
แซ่บ อาหารอันนี้ อาหารถูกปาก
อร่อยมากกินกับผัก เผ็ดหน่อยเด้อ ใส่พริกเยอะหน่อย
มันต้องเป็นแก้ว ถามเลยเป็นลูก
เพิ่มความหอม
อืมอืม
ปลาย่างก็มัน
เติม
ปลาจีนแดดเดียวเอามาย่างเตาถ่าน มันกันนี่ ปลาข้าวโต ไม่มีเขาไม่ทำขายกันยายแล้วนะพี่กินเนาะ เพราะมันก็แพงอ่ะ
ตัวจิโป้มา4 บาทเหรอ
<laughs> ตัว4 บาทอ่ะ นี่ก็ใส่เป็น30-40 ตัว เป็น200แล้วเนี่ยด้วยนี่ อันนี้ก็ตัว4 บาทให้ดูนะครับเนี่ย นี่ก็เป็น
ขอชิมปลาหน่อย
ปลามัน
อุ้ย
จิ้มดู
อุ้ยห่อนห่อน
กินกับเห็ดลวกเห็ดนึ่ง โอ้โห
เผ็ดขมจะหน่อยปะ น้องไฟหนึ่งหนึ่งใส่กับมะละ
ผมนะ นี่
อ้าว
มาละก็ขมๆก็
ขมขมผักเนาะ
ขมผักพวกนี้มันกินแล้วมันอร่อยมันกินข้าวดี เป็นยาด้วย ผมหวาน
ดูข้างดีๆด้วย
คำละตัวนะครับเวลากินก็อย่างนี้เลยนะ พี่น้องนี่
ของ
กินแบบถูกหลัก อู้ตัวนี้ไข่ด้วยจับท้องมัน
อืมนั่นๆเนาะ
ตึงเลยอ่ะนี่ หนึ่งคำ กินแบบบ้านนอกเราเลยนะ
อืมข้าวร้อนกับหวานหวาน
มัน
แทนที่จะกินคำละบาทได้ลุงเด่นต้องกินคำละบาทโตนึงได้ที่คำ
ไม่งั้นต้องกินขามันก่อนกินหัวมันก่อนอย่างนี้นะ
เอา กินเลย กินเลยอย่าออม กินให้มันคุ้มจุใจไปเลย
กินโตนึงก็กินเงิน4 บาทแล้วมันเนี่ย
เพราะเงินเขามาฝากไง แซ่บอร่อยจริงครับ
แจ่ม
มาเด้อพี่น้องเด้อพี่ป้าน้าอาครับนะคน เหนือคนอีสานพี่น้องเขามากิน ข้าวด้วยกัน
ถึงผักนี่ไหมเนี่ยลุงเด่นว่าอร่อยไม่ใช่เหรอ
จะกินเป็นตัวยายบอกให้กินครึ่งคำผมก็เลย สะเงาะสะงัก
กินเลย
ยายบอก
กิน2 บาทก่อนนะครับ2 บาท อร่อย คำนี้2 บาท พี่น้องนี่ผักพายเรือยายเนาะ
ผักพาย
ผักนี่แพงนะครับเนี่ย
มัด10 บาทตีนี่
มัด10 บาท ต้นละ2 บาทนั่นแหละครับผักนี่แพง
ยายท่านมากินได้2 บาทยายท่านกิน4 บาท
ตัว บอกให้ลูกเขยกินตัวหนึ่งสี่คำแม่ยายกิน
ตัวลูกเคย ตัวละคำก่อน
ตัวละครับตัวละ4 บาทเลยอ่ะ อร่อยยายเนาะแซ่บเนาะ
โอ้ไข่อืม
ยายมากินได้เร็วเนี่ยครับโอ้ขม
กินแล้ว
ขมมันหวาน ต้นละ2 บาทอ่ะพี่น้องเขาปลูกขายกันครับ กินกับป่นกินกับ
น้ำพริกแซ่บ
น้ำพริก
กินได้
ขมมันหวานเนาะ อะไรนะ
เดี๋ยวแม่จะเอาถ้วยว่าแบ่งไว้ให้ยาย
อ๋อแบ่งแบ่งแน่ลืมแบ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้แบ่งให้ยายทวด อะไร
มันคักตรวจเริ่ม
นี่เอาปลาเหรอ
เจ้า
อุ้ย
อุ้ย อ๋อ
ตกใจ
มีงาน
วันนี้มีงาน ขาวดำครับ โอ้แม่แก้ว
ตาที่เขาไอ้ ที่เราไปเขาแหละเขาเสีย ตา
พูดแล้วขนลุก คุณตาที่โรงเรียนเคยเอาไก่ย่าง ที่แกเลี้ยงควายอยู่ หนองสถานที่เราเคยเอาไก่ย่างไปให้เนาะ
<coughs>
แกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่สวนแล้วก็2-3 วันก่อนฝนมันตก
ฝนมันตกนะ
ฝนตกหนัก พอฝนตกหนักก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็หายไป2 วัน แต่ก็ไม่เห็นผู้ใหญ่บ้านประกาศเนาะ
อืมก็ลูกหลานก็
แต่ลูกหลานเขาไปตามหาแต่เขาไม่ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างงี้มั้ง
อืม
วันนี้เขาไปเจอครับ3 วัน2-3 วันอ่ะ
เพราะว่า ก็ไม่ได้คิดว่าพ่อจะเสียเนาะเพราะว่าตาเขาอะไปอยู่ที่ไร่ตรงนั้นประจำเขาไม่ค่อยได้เข้าบ้าน
อยู่สวน
อันนี้สมลาบแน่ อ่านเอาบ่ อันนี้เสีย
แหนมลาบวัวครับ
แหนมลาบวัวมันเยอะ
โอ้แซ่บ แต่ว่ากะ เดี๋ยวเอา
คนรักกัน เขาก็กินไข่ไปหมดแล้ว
เอา2 บาทหลังให้ลุงเด่นไง มันก็จะกินคนละครึ่งไง
หรือว่านี่เป็นขยะหรือเปล่าพี่เก็บกินนี่ไม่ใช่ไหม
นะคะ กินคนละครึ่ง
อันนี้ให้นะ
อันนี้สูตรปิ้ง
อืม
แหนมลาบ
แหนมลาบ
อืม เอาไว้ข้างทางกันมาเนี่ย
อันนั้นเขาลาบเยอะ
กินข้าวเหนียว
มันเบียก็เลยเอามาทำแหนม
กินผสมผสาน ดำดำเดี๋ยวดิ ดำจะโดนตีละ อืม กินก็ข้าวเหนียวได้อรรถรสกว่าอีก
เอาน้ำพริกกินกับข้าวเหนียวนี่
<laughs>
ใช่เลยแหละเนี่ย
กินก็ข้าวเหนียวจังได้รสชาติ
พี่น้องเอ้ยแสบขนาดเลยครับ
เสือกัน ใจใจเกะกะ
บวบนี่แกงใส่ปลาดุกแซ่บ
ใส่ใบแมงลักหอมๆเนาะ
อืม แกงมันแกงเลี่ยงไหม
บวบอยู่สวนเฮานี่บ่
ก็เลยไม่ได้กินจิ้งหรีดไข่ กินแต่หัวจิ้งหรีดทีนี้
อืม อืมอืมไข่
พอแล้วอิ่ม
อืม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  ตัวไข่นั่นได้กินอร่อยไหมมันไหม
มื้อนี้ยายท่านแซ่บแก้วขี้โปมเด้อ แฟนคลับลุงเด่นเห็นก็มากินพร้อมกันอีกเด้อมื้อนี้ แซ่บมื้อนี้
โอ้ยแซ่บแท้เผ็ดพร้อมเผ็ดเนาะเผ็ดพอดีแบบเผ็ดเผ็ดอยู่
มันเรียกพี่น้อง
แจ่วมันต้องเผ็ดเผ็ด สมใจเลยเนาะ
รับรองใต้ดินนี่สมใจแท้แซ่บ
อร่อยที่สุดละ
ว่านอกจากแจ่วกับเอาไปจั่งซี้เฮ็ดหยังอีก เฮ็ดหยังได้อีกนอกจากแจ่วกับอันนี้
หมกเสปีก็แซ่บ
อ๋อหมกใส่ปลีอุ้ยยุงก็หลายหลาย
หมกเสปีกล้วย
หมกใส่หัวปลี โอ้
แต่เขาบ่ได้เอามานิยมเฮ็ดเหมือนกับแกงใส่หน่อไม้ส้มอิหยังบ่มีแม่นบ่ อ๋อ
เอามาตำน้ำพริกเนี้ยอร่อยที่สุดแล้วที่สุดที่สุดในโลกอะ
ลองถามเบิ่ง แบบนี่ที่สุดคือนี่ก็คือน้ำตานั่นน่ะน้ำพริกนี่แหละอร่อย
ใช้หอมแดงใช้กระเทียมเยอะๆ
จริงซิมกินได้หลายเนาะ
อ้วนแน่นอนอะกินอย่างเงี้ย
ฝ่ายกินข้าวคนเดียวจานหนึ่ง จานบักใหญ่หนึ่ง
ถ้าระบบการเผาผลาญของเด่นไม่ดีนี่รับรอง ตอนนี้น้ำหนักน่าจะ
ถ้าสั่งจำจังเลย
น้ำหนัก90กว่าแล้วผมว่า แต่มี FC หลายคนนะบอก เมื่อก่อนผมน้ำหนัก60กว่า ตั้งแต่ติดตามช่องครัวลุงเด่นมาเนี่ยตอนนี้ผม90กว่าแล้วนะครับลุงเด่นลดยังไงก็ลดไม่ลงว่ะ มายิ่งมาดูลุงเด่นตอนดึกๆนี่ กินเยอะไปอีกกว่าเก่านะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับกินให้มันอร่อยก็ดีแล้วครับ นะก็กินกันไปยาวๆเนาะ
จ้า
สุดยอดครับวันนี้เมนูลุงเด่น
ยายท่านก็ยังอร่อยอยู่แต่ว่าเดี๋ยวคลิปเราจะยาวเกินเนาะ
แซ่บมัน
ครับ ก็กินกันไปยาวๆครับ
ยายท่านแซ่บมัน
จ้า อาหารไปกับร่างกายเขาเรียกว่าหยังค่ะอาหารถูกปาก
อาหาร
เดี๋ยวจะองค์
เพราะว่า
ถูกปาก
เขาลงควายนอนก่อนปิดคลิป
จ้ะ
จ้า
อาหาร
เอาเลยป้า
นี่คือ
ถูกปาก
ใส่ตัวใหญ่ใส่น้ำพริกไปอีกวันนี้
กินข้าวคำละ4 บาทพี่น้อง ชูชียังคำละ40เนาะอันนี้คำละ4 บาทครับ
แต่ว่าแซ่บด้วยลุงเด่น
เป็นตัวตัวเป็นหัวเนี่ย ไปนะครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครัวลุงเด่น Family นะคะสวัสดีค่ะ
จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ มาเด้อผู้ใดกะมาเบิ่งย้อนหลังกะ เตรียมผ้าเข่าเตรียม จิกุง <laughs> จิกุง
พี่โปม
จิโปมไปหาซื้อได้เลยมาเฮ็ดน้ำพริก
มัน ข้าวอุ่นๆกินกับเนี้ย
จ้า
สุดยอด
ไปละค่ะบ๊ายบาย
จ้า บาย